สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณวิบวี่สวัสดีค่ะทุกคน มาเก็บพริกค่ะ มาเก็บพริก Merry Christmas ค่ะ Merry Christmas ทุกคนค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณธนง สวัสดีค่ะ คุณธนง คุณวิบวี่สวัสดีค่ะ เพื่อนๆทุกคน มาเด็ดพริกค่ะ ห้าชั่วโมง เก็บ เก็บพริก ห้าชั่วโมงได้แค่นี้เองค่ะ เก็บหมดแล้วค่ะ เหลือนิด นิดนึง เหลือนิดเดียว เหลือนิดๆหน่อยๆ ยังไม่ได้ล้าง เอาไปล้าง เนี่ยหมดนี้ห้าชั่วโมงค่ะ คือขยันแท้ยายพลอย ได้เยอะอยู่ค่ะ เก็บหมดแล้วค่ะ ต้นกล้วย ต้นฟักทอง ฟักทองค่ะ มีลูกหนึ่งตรงนี้ค่ะ พริกค่ะพริก พริกค่ะ เก็บพริกห้าชั่วโมง คือได้หลายแท้ ขอบคุณคุณธนงค่ะ ขอบคุณคุณวิบวี ขอบคุณเพื่อนๆทุกคน ขอบคุณ คุณสุพาน คุณแม่ทวด คุณ คุณแม่แม่เมื่อวาน ส่ง ส่งพวงมาลัยมาให้ ขอบคุณค่ะ แม่แม่เมื่อวาน แม่ทวด แม่ปุ๊ แม่ต้อย ขอบคุณค่ะ เมื่อวานโยนมาให้ก็ก็รีบลงค่ะ ไม่เห็น เมื่อวานที่โยน โยน เอ่อ พวงมาลัยมาให้ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณ คุณที สวัสดีค่ะ คุณที คุณทีทะเลกับเวหา ขอบคุณค่ะ มาเก็บพริกค่ะ มาเก็บพริก สุขสันต์วันคริสต์มาสสำหรับเพื่อนๆทุกคนด้วยนะคะ ก็จะมาแค่แป๊บเดียวค่ะ แวะมาสวัสดี มาอวดพริก เก็บพริกห้าชั่วโมง อันนี้นั่งเด็ดห้าชั่วโมงค่ะ แล้วก็ จัดสวนนิดนึง ฟักทองมันรกก็เลยดึงมันเข้าไปค่ะ ดึง ดึงมันเข้าไปอยู่ในสวน มันลามออกมาค่ะ ฟักทองมีสองลูกใหญ่ค่ะ มีสองลูกใหญ่ ตรงนี้อันนึงค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นพวกของเก่าค่ะ ของเก่า นี่ก็ปลา ปลา อันนี้ก็ อันนี้ก็คริสต์มาสค่ะ พระเยซูคริสต์ตอนประสูติวันคริสต์มาสค่ะ เอามาตั้งไว้ตรงนี้ มันเป็น มันเป็นของเก่าค่ะ มัน มันจะไปทิ้งก็ไม่ได้ก็เลยเก็บไว้แถวนี้ค่ะ พวกนี้ก็จะเป็นพวกของเก่าค่ะ ของเก่า อันนี้พระเยซูคริสต์ตอนประสูติ แต่ว่ามันก็ชำรุดแล้วมันโดนแดดค่ะ นี่ก็พริก พริกตรงนี้ค่ะ เก็บห้าชั่วโมง เก็บพริกห้าชั่วโมง ได้เยอะอยู่ค่ะ อยู่ในกระป๋องนี่ก็เยอะนะ เยอะ คุณวิวี คุณแนนซี่ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณแนนซี่ ขอบคุณค่ะ เพื่อนๆทุกคนมาแป๊บเดียว อาอยู่ถึงแปดนาทีก็พอ อาดูสวนข้างบ้าน อันนี้สวนเพื่อนบ้านค่ะ ก็ได้ดูตรงนี้แหละค่ะ ได้ดูเขียวๆตรงนี้ค่ะ เพื่อนบ้าน หญ้าค่ะ หญ้าเขียวๆ ขอบคุณค่ะ คุณแนนซี่ คุณวิฟวี่ คุณธนง คุณ ขอบคุณค่ะ คุณธนง คุณสมหวัง คุณ คุณยายอ้วน ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ คุณยายอ้วน ขอบคุณค่ะ เพื่อนๆทุกคน คุณยายอ้วน คุณแนนซี่ คุณธนง คุณวิฟวี่ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนค่ะที่แวะมา มาแป๊บเดียวค่ะ ขออนุญาตลงก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณยายอ้วน ขอบคุณค่ะ มาเก็บพริก อ่ะ ให้ดูพริก อ่ะ ให้คุณยายอ้วนดูพริก แสบ แสบหมดโตเลย จะไปอาบน้ำแล้วค่ะ เผ็ด ฝั่งนั้นก็จะเป็นปลาค่ะ ปลา อยู่ในโอ่ง ปลา อันนี้วันคริสต์มาส อันนี้ก็คือพระเยซูคริสต์ ตอนที่ว่า ที่เขาฉลองกันก็อันนี้ละค่ะ ตอนที่ว่าพระเยซูคริสต์ตอนประสูติค่ะ คริสต์มาส อันนี้ก็ของเก่า หญ้าค่ะ หญ้ามันรกเนาะ อันนี้ก็ฟักทองค่ะ มันรก ก็เลย ก็เลยดึงมันไปไว้ในสวนหมดเลย มันรกค่ะ มันรก อาจะลงแล้วค่ะ มาสิบนาทีอ่ะ สิบนาที ขอบคุณมากค่ะ คุณ คุณวิบวี่ คุณแนน คุณยายอ้วน คุณธนง คุณที ขอบคุณค่ะทุกคน ขออนุญาตลงก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย